จะว่าไปแล้วท่านอาจารย์ พวกท่านน่ะคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ขอสิทธิ์กล่าวสักคำ ในเมื่อพวกท่านทั้งสองมีใจให้กัน เช่นนั้นก็รีบตัดสินใจให้แน่นอนหน่อยเสียดีกว่า เรื่องนี้ผู้หญิงสงวนท่าทีก็ดีนะ แต่ท่านอาจารย์ก็ไม่ควรจะเก็บงำมากเกินไป ทุกสิ่งต้องมีขอบเขต ยกตัวอย่างเช่น เริ่มจากคำสารภาพรักง่ายๆ หรือว่าการสัมผัสร่างกายก่อนก็ได้ ที่จริงพวกเราได้ แต่ว่าตั้งแต่มาถึงสำนักเซียน ข้ากับศิษย์น้องก็ยุ่งแทบจนไม่มีเวลาอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เลย ที่นี่พลังวิญญาณเข้มข้น น้ำพุนี่ไม่เพียงแต่ขจัดความเหนื่อยล้าในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้ แต่ยังรู้สึกว่ามีประโยชน์ต่อการบำเพ็ญเพียรอย่างมากเลย ศิษย์น้องจะว่าจริงไหม ศิษย์พี่พูดถูกแล้ว แต่ท่าน ทำไมท่านถึงอยู่ห่างจากข้าเสียขนาดนั้น ที่นี่คือใจกลางน้ำพุ มาฝึกตรงนี้ผลลัพธ์จะไม่เพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าหรอ คืนนั้นข้าเป็นฝ่ายเริ่มก่อน คืนนี้ก็เป็นข้าที่ชวนศิษย์น้องมาแช่น้ำพุร้อนอีก ตอนนี้ควรจะทำตัวสงวนสงวนหน่อยไหม เผื่อศิษย์น้องจะคิดว่าข้าง่ายเกินไป ข้ารู้สึกว่าตรงนี้ก็เหมาะสมดีแล้ว ทันใดนั้นเชี่ยวชวนก็ได้บุกทะลวง ศิษย์น้องเจ้า ศิษย์พี่ หากท่านยังคงไม่เชื่อฟังเช่นนี้ สมาธิของข้าจะจดจ่ออยู่แต่ท่าน ลมปราณปั่นป่วนยิ่งฝึกไม่ได้เลย กลางดึกกลางดื่นชวนข้าถอดเสื้อผ้าลงอาบน้ำด้วยกัน คราวหน้าศิษย์พี่อย่าได้รุกเช่นนี้อีก เป็นเช่นนั้นจริงๆ เรื่องนี้ควรจะเป็นผู้ชายที่ควรรุกถึงจะถูก ศิษย์น้องในนิยายรักเขาว่าผู้ชายชอบผู้หญิงที่สงวนท่าที เจ้าคิดว่าข้าเป็นเช่นนี้มันปล่อยตัวเกินไปหรือไม่ นิยายรักก็คือนิยายรัก ผู้ชายที่ชอบผู้หญิงสงวนท่าทีแบบนั้นก็ชอบไป ไม่เกี่ยวกับข้าหรอก ส่วนท่านพี่นะไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ในใจข้าก็ดีทั้งนั้น เดี๋ยวก่อนพวกเรากำลังจะไปไหน ก็แค่ไปทำสิ่งที่คนรักเขาย่อมจะทำกัน พระราชวังจูเซล ได้มีพลังแปลกประหลาดลอยเข้ามา ป้องกัน สมแล้วที่เป็นเซียนจูเซล เพียงครึ่งเดือนที่ไม่ได้พบกัน ก็สามารถนำมนต์เก้าอักขระมาใช้ได้แล้ว กล้าไม่น้อย นอกจากจะถือว่าพระราชวังจูเซล เป็นที่ที่เจ้าอยากจะมาก็มา อยากจะไปก็ไปแล้ว ยังกล้าลอบโจมตีข้าอีก นี่ ท่านเซียนกล่าวล่วงเกินแล้ว หากมิใช่เพราะท่านกันคนรอบข้างออกไปก่อน ข้าจะสามารถเข้ามาเหยียบพระราชวังจูเซลของท่าน ได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ได้อย่างไร คงคิดว่าเป็นท่านที่สัมผัสถึงกลิ่นอายของข้าตั้งแต่เนิ่นๆอยู่แล้ว ตั้งใจรอข้าอยู่ที่นี่โดยเฉพาะกระมัง เจ้าฉลาดดีนี่ เป็นเพียงปัญญาเล็กน้อยที่ไม่น่าสนใจ เทียบไม่ได้กับปัญญาอันยิ่งใหญ่ของท่านเซียน ท่านเซียนยินดีให้ข้าติดตามอยู่ข้างกาย นั่นแหละคือวาสนาอันยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าแล้ว เลิกพูดจาไร้สาระ มีข่าวอะไรกับอีก6บทอักขระที่เหลือแล้วเหรอ แปลกจริงๆ จูเสี่ยวเสี่ยวไม่ใช่ร่างวิญญาณ พอเริ่มฝึกมนต์อักขระ9บทนี้ จิตใจจะต้องถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆ จนเข้าควบคุมได้ แต่ทำไมตอนนี้รู้สึกเหมือนนางจะห่างเหินมากกว่าเดิม ถูกต้องแล้ว จริงเหรอ อยู่ที่ไหน หรือว่าข้าคิดมากไปเองกันนะ เรื่องมันยาวนะ แต่ก่อนที่จะไปตามหาอีก6อักขระ ยังต้องรบกวนท่านเซียนเรื่องหนึ่งก่อน โอ้ ว่ามา อาณาจักรชิงเชล หุบเขา ใครนะ นั่นใคร จัดการมันซะมัน รนหาที่ตายแล้ว คุณชาย ไม่ทราบว่าท่านมาถึงเขตแดนของข้า แถมยังทำร้ายคนของข้าอีก เป็นเพราะเหตุใดกัน ทำลาย อะไรกัน พลังนี้ถึงกับทำลายกระบี่หยกเชี่ยวของข้าโดยตรง เขาเป็นใครกันนะ แย่แล้ว ข้าขอคารวะ องค์หญิงซื่อมา องค์หญิงซื่อมาอะไรกัน มันเป็นเรื่องราวของราชวงศ์ก่อนหน้าไปแล้ว ซื่อมามี อดีตองค์หญิงแห่งอาณาจักรชิงเชล ตอนนี้ข้าก็เป็นแค่ขยะที่ไม่ว่าใครๆก็สามารถเหยียบย่ำได้ทั้งนั้น มีแววลูกศิษย์คนต่อไปแล้ว